อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็นักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับ ข้างขึ้นข้างแรมนะครับ แล้วก็การเห็นดวงจันทร์ในตอนกลางวันในเวลา ในเวลาต่างๆนะครับ ว่าจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ อันดับแรก ตรงแฟลชโทรศัพท์นี้นะครับ แสงแฟลชนี้ก็คือดวงอาทิตย์นะครับ ส่องมาทางนี้นะครับ แล้วก็ ฝาตรงนี้สีขาวตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น ดวงดวงจันทร์นะครับ ซึ่งจะหมุนรอบโลกในแนวทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ หมุน ครบหนึ่งรอบก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ ส่วนโลกของเราเนี่ย หมุนรอบตัวเองวันละวันละหนึ่งรอบนะครับ ก็จะแทนด้วยฝาใสอันนี้นะครับ โดยที่ครูเขียนนะครับ เลขหกตรงนี้ก็คือตอนหกโมงเช้า อ่าตรงสัญลักษณ์นี้คือคนเราอยู่นะครับ คือตอนกลางวันนะครับ แล้วก็อันนี้คือตอนเย็นนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ มาดูนะครับว่าถ้า ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์แล้วก็โลกแบบนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับ สมมติว่า ครูจะเริ่มจาก หกโมงเช้าเสมอนะครับหกโมงเช้าหมายถึงว่าตอนนี้ เราเราจะเห็นขอบของดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับ เห็นไหมครับว่าหกโมงเช้าคือตรงกับแสงอาทิตย์พอดีนะครับ ดังนั้นถ้าหมุนขึ้นไปนะครับ อย่างนี้ หมุนทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งโลกทั้ง ดวงจันทร์นะครับ ก็ ทั้งวันนะครับ เราก็จะไม่เห็นดวงจันทร์เลยใช่ไหมครับ เพราะว่า มันเป็นข้างแรมนะครับ อ่าแรมสิบห้าค่ำใช่ไหมครับ อ่าเพราะว่า เอ่อดวงจันทร์ คือบัง ก็คือแสงจากดวงอาทิตย์มันมันไม่ได้ส่องในด้านที่เห็นแสงมายังโลกนะครับ ส่องอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ เต็มเต็มเลยนะครับ เราก็จะไม่เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิด ขยับมาอีกสักหน่อยนะครับอ่าสมมติว่าเป็นสามค่ำก็แล้วกันครับ ทางนี้สามค่ำ ขึ้นขึ้นนะครับ ขึ้นสามค่ำนะครับอ่าสมมติว่าคุณเริ่มอ่า อันนี้คือเริ่มจากหกโมงเช้าใช่ไหมครับ เราก็จะไม่เห็นดวงจันทร์เลยนะครับ อ่าตอนหกโมงเช้า อ่า ตอนประมาณเที่ยงนะครับ คืออย่างนี้ ตอนเที่ยงหัวเราจะตรงนี้ เวลาเรามองดวงจันทร์ตรงนี้นะครับ เราคือ เราจะเห็นบริเวณที่มันโดนแสงมันเป็นเสี้ยวเล็กมากๆนะครับ ซึ่งก็จะมีโอกาสเห็นดวงจันทร์แล้วนะครับ ประมาณเที่ยงนะครับ ก็จะเห็นละ เห็นนะครับ อันนี้คือข้างขึ้นนะครับ อ่านะครับ ก็มีโอกาสเห็นนะครับ แต่แต่น้อยมากเพราะมันเป็นเสี้ยวเล็กมากๆนะครับ อ่าแล้วก็พอมาถึงตกเย็นนะครับ เราก็ไม่เห็นใช่ไหมครับ เพราะว่าแสงตรงนี้มันไม่ไม่มีแสงนะครับ มันแสงมันโดนอีกฝั่งหนึ่ง พอตอนกลางคืนแล้วครับ อันนี้คือตอนกลางคืนนะครับ เราก็ไม่เห็นนะครับก็เราก็ไม่เห็นดวงจันทร์เลยนะครับ อันนี้คือข้างขึ้นประมาณสามค่ำนะครับ สามสี่ค่ำ ถึงทั้งคืนก็ไม่เห็นนะครับ อ่า เรามาดูนะครับ ถ้าเกิดดวงจันทร์ขยับมาถึงประมาณขึ้นเจ็ดค่ำอันนี้ข้างขึ้นแล้วนะครับ ข้างขึ้นแปลว่าดวงจันทร์มันจะ ได้รับแสงในด้านที่โลกเราเห็นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจน อันนี้คือครึ่งดวงนะครับ ขึ้นเจ็ดค่ำนะครับ อ่าสมมติว่า อันนี้ตอนเช้าแล้วนะครับหกโมงเช้าเห็นไหมครับ อ่าก็ยังไม่เห็นดวงจันทร์นะครับ ผ่านมาประมาณสิบโมงก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่าสังเกตดวงอาทิตย์นะครับ อ่าถ้าดวงอาทิตย์อยู่กลางหัวเราก็คือตอนเที่ยง อ่า ตอนเที่ยงนี่เราก็ยังยังไม่ค่อยเห็นนะครับอาจจะเกือบเริ่มเห็นละ เลยมาประมาณบ่ายสามเห็นไหมครับเราจะเห็นครึ่งหนึ่ง นะครับครึ่งหนึ่งของข้างขึ้นละนะครับ ครึ่งหนึ่งคือเราเห็นดวงจันทร์ในตอนกลางวันแล้วนะครับครึ่งหนึ่งนะครับตอนประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ พอถึงตอนหกโมงเย็น อ่าเราก็เห็นครึ่งหนึ่งละนะครับ ก็คือเราก็เห็นตอนหกโมงเย็นเหมือนกันนะครับ ก็คือเห็นดวงจันทร์ครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าพอ พอถึงกลางดึกเราก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นดวงจันทร์เพราะว่าดวงจันทร์อยู่ตรงฝั่งนี้นะครับกลางดึกเที่ยงคืนนะครับ อ่าก็ไม่เห็นนะครับ อ่าต่อมาถ้าเกิด อ่าเป็นขึ้น อ่า เก้าค่ำสิบค่ำนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็หมุนเหมือนเดิมนะครับ ตอนเช้าเราจะไม่เห็นเลยถึงตอนเที่ยงเราก็ไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ อ่าตอนประมาณบ่ายสาม เราถึงจะเริ่มเห็นบ่ายสี่บ่ายห้าหกโมงนะครับเราถึงจะเริ่มเริ่มเห็น อย่างชัดขึ้นนะครับเพราะว่าเราเราอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับเราจะเห็นแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์มายังดวงจันทร์แล้วก็เข้าตาเรานะครับเราจะเห็นด้านที่สว่างค่อนข้างเกือบจะเต็มดวงเลยนะครับ ก็คือตอนหกโมงเย็นเนี่ยขึ้นประมาณสิบค่ำละ นะครับซึ่งตอนเย็นมันจะสังเกตเห็นง่ายมากเลยนะครับก็คือ อ่า ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอ่าเราเห็นตอนเย็นเลยมันจะคือข้างขึ้นเกือบจะเต็มดวงแล้วนะครับอ่าต่อไปถ้าเกิดสมมติว่าขึ้น สิบห้าค่ำก็มาอยู่ตรงนี้ ขึ้นสิบห้าค่ำนี่แปลว่าดวงจันทร์เต็มดวงแล้วนะครับ อ่าสมมติว่าโลกเราอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นสังเกตเห็นว่าตอนนี้ดวงจันทร์รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เต็มๆนะครับ และสะท้อนมายังโลกของเรานะครับเราก็จะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงอ่าพอดูตอนเช้านะครับก็จะไม่เห็นนะครับ อ่าเที่ยงก็ไม่เห็น กลางวันบ่ายสองบ่ายสามก็ไม่เห็นนะครับเราจะเริ่มมาเห็นตอนประมาณหกโมงเย็นนะครับ อ่าหกโมงเย็นเริ่มนิดๆแล้วนะครับอ่าประมาณทุ่มนี่เห็นไหมครับเราจะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงเลย นะครับ ซึ่งอยู่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาแต่ถ้าจะให้อยู่กลางขอบฟ้านะครับ อ่าก็ประมาณ เที่ยงคืนใช่ไหมครับเที่ยงคืนนะครับ เราก็จะเห็นดวงจันทร์เต็มดวงอยู่กลางหัวเราเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะเห็นทั้งคืนเลยนะครับจนถึงเช้าเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้างแรมละดวงจันทร์เริ่มมีแสงลดลงก็คือ อ่าสมมติว่าแรมสามค่ำก็ได้นะครับ อ่าตอนหกโมงเช้าเห็นไหมครับ หกโมงเช้าเราจะเห็นดวงจันทร์ที่ค่อนข้างมีแสงอยู่เยอะเลยนะครับ และยิ่งเป็นบริเวณที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเต็มท้องฟ้านะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้แสงส่องที่ดวงจันทร์เนี่ยเยอะเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งผ่าน ผ่านข้างขึ้นสิบห้าค่ำมานิดเดียวเอง ตอนนี้ก็ยังเยอะแต่ว่ามีแสงที่ดวงจันทร์ลดลงละ แต่ว่าตอนนี้หกโมงเช้านะครับ นี่เราก็เห็นละ เห็นไหมครับ อ่า ต่อไปเจ็ดโมงเช้า เราก็ยังเห็นอยู่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแนวนี้อยู่ ประมาณหกเจ็ดโมงเราก็ยังเห็นเต็มดวงอยู่นะครับ แสดงว่าเป็นเริ่มเป็นข้างแรมแล้วนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราสังเกตได้ตอนเช้านะครับ อ่า นะครับ ก็ ถัดมาเรื่อยๆ อ่า ใส่สายมาเราก็ไม่เห็นละนะครับ ทั้งวันเราก็ไม่เห็นเลยนะครับ จนถึงตอนเย็น อ่า เราก็ไม่เห็นเลยนะครับ จนกว่าจะถึงประมาณ ดึกๆเลยนะครับ เที่ยงคืนนะครับ เราถึงจะเห็นนะครับ เรามาดูแรมเจ็ดค่ำนะครับ อ่า มาทางนี้นะครับ เราก็จะเห็นดวงจันทร์ครึ่งดวงใช่ไหมครับ ครึ่งดวงนะครับ แต่ว่า ตอนหกโมงเช้าเลยนะครับ ตอนหกโมงเช้าเราจะเห็นอยู่ครึ่งดวงกลางขอบฟ้าเลยเห็นไหมครับ คือได้รับแสงครึ่งดวงแต่ตอนนี้หกโมงเช้านะครับ อ่า เจ็ดโมงเราก็ยังเห็นอยู่ อ่า แปดโมงเก้าโมงสิบโมงเราก็ยังเห็นอยู่ นะครับ จนถึงประมาณเที่ยงนะครับ เราถึงจะไม่เห็นละ นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็มันจะเป็นแรมเจ็ดแปดค่ำนะครับ ก็คือถือว่าถ้าเราเห็นในตอนเช้าก็สังเกตเป็นข้างแรมเลยนะครับ อ่า ตอนเที่ยงแล้ว เลยตอนเที่ยงไปก็ไม่เห็นละนะครับ อ่า ลองกลับมา แล้วทุกอย่างพอถึงมาถึงแรม สิบค่ำนะครับ แสงตรงนี้เห็นไหมครับว่าดวงอาทิตย์ส่องมาแล้วสะท้อนไปยังโลกเราเนี่ยมันจะเหลือน้อยละ แสงมันจะ เป็นเสี้ยวละ ดังนั้นโอกาสที่คุณจะเห็น นะครับ นักเรียนจะเห็นตอนนี้มันจะน้อยน้อยลงแล้วนะครับ เห็นเป็นเสี้ยวเล็กๆ เห็นตอนเช้าอยู่นะครับ อ่า เจ็ดโมง ถึงเที่ยงก็ยังเห็นอยู่นะครับ เห็นเป็นเสี้ยวอยู่แต่เสี้ยวเล็กๆนะครับ อ่า โอกาสเห็นก็จะน้อยลง จนถึงนู่นแล้วครับ บ่ายสองบ่ายสามนะครับ แต่เป็นเสี้ยวนะครับ อ่า แล้วก็ไม่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็วนลูปกลับมาวนรอบกลับมาที่ อ่า แรมสิบห้าค่ำเหมือนเดิมนะครับ ก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า โดย การอธิบายก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ครูก็มีแค่นี้นะครับ